เรื่องเล่า เจ้าสำนักสุดเกรียนเซียนทะลุมิติ ตอนที่ 1-5 จากศูนย์สู่ ว่าที่ เซียน บทนำ ตุ้ม โลกนี้มันอะไรกันเนี่ย จินฉางเซี่ยวหนุ่มยุคปัจจุบันสุดซวยผู้จับพลัดจับผลูหลุดเข้าไปในอุโมงค์กาลเวลาโผล่มาอีกทีในโลกยุทธภพสุดแฟนตาซี ไม่พอ ยังมาพร้อมระบบสุดกวนโอ้ยและภารกิจสุดโหด ปั้นสำนัก กระดูกเหล็กไหล ที่สุดแสนจะกระจอกให้กลายเป็นสำนักอันดับหนึ่งภายใน 100 ปี ไม่งั้น ระเบิดตูม จินฉางเซี่ยวหายวับไปกับตา งานนี้ มีแต่ต้องสู้ยิบตา เนื้อเรื่อง ตอนที่ 1-5 จินฉางเซี่ยวเริ่มต้นภารกิจสุดท้าทาย จากสำนักร้างที่มีเพียงเขา และระบบจอมกวน ก็เริ่มมีสีสัน เมื่อสาวงามลึกลับ ลู่เชียนเชียน ผู้มาพร้อมกับดาบและปมในใจเข้าร่วมสำนัก ตามมาด้วย หลี่ชิงหยาง อัจฉริยะอันดับหนึ่งของเมืองผู้ปฏิเสธทุกสำนักดังแต่กลับเลือกเข้าสำนักสุดโนเนมอย่าง กระดูกเหล็กไหล ความฮาบังเกิดเมื่อจินฉางเซี่ยวต้องงัดสารพัดวิธี ทั้งแถทั้งมั่ว เพื่อรักษาภาพลักษณ์เจ้าสำนักสุดแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นการใช้ยันอย่างรู้เพื่อเรียนรู้วิชาอย่างรวดเร็ว การโม้ประวัติศาสตร์สำนักแบบเวอร์วังอลังการ อ้างอิงไซอิ๋วหน้าตาเฉย การใช้ยาวิเศษรักษาคนเจ็บแม้จะต้องแลกมาด้วยคะแนนอันน้อยนิด ระหว่างทางพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับศิษย์สำนักอื่นที่มาดูถูกเหยียดหยาม การท้าทายจากบิดาของหลี่ชิงหยางผู้ไม่ยอมรับสำนักกระจอกกระจอกและการวางแผนอแนบยลของจินฉางเซี่ยวเพื่อดึงตัวหลี่ชิงหยางมาร่วมสำนักให้ได้ สรุป 5 ตอนแรกผ่านไปไวเหมือนโกหก จินฉางเซี่ยวได้ศิษย์มา2 คน เริ่มสร้างชื่อ เสีย ให้สำนัก และยังคงมุ่งมั่น แถ ต่อไปเพื่อเป้าหมายอันยิ่งใหญ่ แม้จะเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ด้วยความเกรียนกวนมึน และระบบสุดป่วน จินฉางเซี่ยวก็พร้อมลุย สำนักกระดูกเหล็กไหลจะรุ่งหรือจะร่วง ต้องติดตาม ข้อคิด ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอาจจะอยู่ที่นั่น แม้จะเริ่มต้นจากศูนย์ แต่จินฉางเซี่ยวก็ไม่ย่อท้อพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อบรรลุเป้าหมาย มิตรภาพและความเชื่อใจ แม้จะเริ่มต้นแบบแปลกๆ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างจินฉางเซี่ยว ลู่เชียนเชียนและหลี่ชิงหยางก็เริ่มพัฒนาขึ้น อย่าตัดสินคนจากภายนอก สำนักกระดูกเหล็กไหลอาจจะดูไร้ค่าในสายตาคนอื่น แต่ภายใต้ความเกรียนของจินฉางเซี่ยว อาจมีความลับอะไรซ่อนอยู่ อารมณ์ขันคือยาวิเศษ แม้จะเจอเรื่องยากลำบากแค่ไหนการมองโลกในแง่ดี และแถไปเรื่อย ก็ช่วยให้ผ่านพ้นไปได้ ชวนติดตามต่อ เจ้าสำนักสุดเกรียนเซียนทะลุมิติ เป็นอนิเมะที่ผสมผสานความแฟนตาซี ศิลปะการต่อสู้ และความตลกโปกฮาได้อย่างลงตัว ถ้าคุณชอบเรื่องราวการผจญภัย การสร้างทีม และตัวเอกสุดเกรียน ที่อาจจะเทพในอนาคต ห้ามพลาด มาร่วมลุ้นกันว่า จินฉางเซี่ยวจะปั้นสำนักสุดกระจอกให้กลายเป็นสำนักอันดับหนึ่งได้หรือไม่